ดังนั้นค่ะการประปาส่วนภูมิภาคนะคะก็เลยร่วมมือกับกรมชลประทานหน่วยงานราชการค่ะแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้านะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะกำลังประสบปัญหาระดับน้ำในคลองพระองค์เจ้าไขยานุชิตลดระดับลงทำให้น้ำทะเลเนี่ยหนุนเข้ามาค่ะส่งผลให้น้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาน้ำประปานะคะมีค่าคลอไรด์เกินมาตรฐานทำให้น้ำเนี่ยเค็มเวลาที่
อืม
น้ำประปาที่เราใช้อุปโภคบริโภคอะค่ะทีนี้เขาก็เลยลงพื้นที่เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้เลยนะคะโดยที่คุณมนตรีอุทัยศรีผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางคล้าก็เข้าไปประสานขอความร่วมมืออย่างเร่งด่วนเลยค่ะกับกรมชลประทานในพื้นที่เขตติดต่อกับตำบลคลองหลวงแพ่งและตำบลอุดมชลจรเพื่อแก้ปัญหาอย่างเร็วที่สุดนะคะดังนั้นตอนนี้สำหรับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็น่าจะได้รับน้ำที่เป็นปกติแล้วหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของน้ำเค็มมาประมาณหนึ่งนะคะ
ครับ ชีช้ำนะ
อืม
มีน้ำเค็มเข้ามาเนี่ย
ใช่เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็คือใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้เลย
อืม
ครับ
รดน้ำต้นไม้ต้นไม้ก็ตาย
ถูกต้อง
เออ
ทีนี้เอาไปล้างรถล้างก็ไม่ได้เพราะว่ากลัวจะผุจะกร่อนเพราะว่าขนาดของอุปโภคบริโภคในบ้านเนี่ยยังผุยังกร่อนเลย
อืม
ครับ
นะคะนี่ก็น่าเห็นใจมากๆค่ะแต่ว่าพอทางการประปาส่วนภูมิภาคเข้าไปแล้วก็เห็นเลยว่าพอเข้าไปแก้ไขก็สามารถใช้น้ำได้อย่างเป็นปกติ
อืม
ใช่แล้วค่ะมากันที่เรื่องความคืบหน้าเรื่องโรฮิงญากันบ้างนะคะเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะโดยที่ตอนนี้ความคืบหน้าที่ชัดเจนที่สุดก็คือมีการจัดตั้งที่เรียกว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการลอยน้ำที่คุณเป้คุณฝ้ายได้เล่าให้ฟังไปเมื่อวานนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการเปิดเผยออกมานะคะถึงการช่วยเหลือในลักษณะต่างๆยืนยันว่าเราเนี่ยจะไม่ได้มีการจัดตั้งศูนย์ผู้อพยพแบบถาวรขึ้นมานะคะแต่ว่าจะให้ช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมเนี่ยทำได้นะคะทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้อพยพด้วยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ลอยลำไปเจอไปตรวจเจอก็ต้องถามถามว่าอยากจะให้ช่วยไหมมีอะไรติดขัดอยากจะไปที่ประเทศไหนหลังจากนั้นก็จะช่วยเหลือตามข้อที่ขัดข้องนั้นหากว่ามีผู้ป่วยก็จะพาผู้ป่วยขึ้นมารักษาบนฝั่งโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมถ้าเผื่อมีมรสุมก็ต้องพาขึ้นฝั่งมาก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยหลังจากนั้นก็จะมีการปฏิบัตินะคะตามกฎหมายของไทยในเรื่องของผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะผลักดันไปยังประเทศปลายทางไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียก็ตามนะคะทั้งนี้เนี่ยก็ต้องเป็นไปตามข้อตกลงนะคะกับ
อืม ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องของงบประมาณต่างๆที่จะให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะส่วนกรณีที่มีการจัดตั้งสถานีลอยน้ำขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อจะเป็นการช่วยเหลือเรียกว่าเป็นต้นแบบนำร่องเลยเพราะว่าเรียกว่าจัดตั้งไปก่อนเขาจะมีการประชุมที่
อืม
สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะคะกับหลายประเทศเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประเทศอื่นๆถ้าจะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็ให้เข้ามาแต่ว่าเบื้องต้นเราตั้งศูนย์รอไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็มิตรประเทศจะมาประสานงานก็มาได้สหรัฐอยากเข้ามาช่วยเหรอมาได้แต่ว่าประสานกับศูนย์นี้นะประสานประสานกับทางด้านกระทรวงการต่างประเทศนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาบินเข้าน่านฟ้าของไทยหรือว่าเข้ามาในน่านน้ำของไทยไม่ได้
ครับ อา ครับ
นะคะต้องมีการขออนุญาตก่อนนะคะซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการพูดถึงด้วยนะคะไปฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
เราต้องมองว่าการช่วยเหลือคนชีวิตคนเนี่ยมีค่าทุกคนในโลกนี้เป็นหน้าที่ของทุกประเทศต้องดูแลมนุษยชาติของโลก นี่เวลาไปประชุมไม่งั้นก็ไม่ต้องประชุมกับใครเวลาเขาเชิญประชุมไม่ต้องไปเพราะไม่เกี่ยวกับผมไม่ได้ ก็ต้องรับพันธสัญญาเหล่านี้มาแล้วจะดูแลอย่างไรรัฐบาลต้องชัดเจน ถึงนี้ผมก็ชัดเจนอยู่แล้ว
นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่จะช่วยเหลือเนี่ยก็ทำตามหลักมนุษยธรรมแน่นอนแต่ว่าก็ต้องประเมินค่าใช้จ่ายด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของค่าอาหารใช่ไหมที่ต้อง
อืม
ค่ะ
ดูแลอยู่มื้อละเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของค่าน้ำมันอ่ะเราบินลาดตระเวนเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันนะเราไม่ได้เติมน้ำเข้าไปนี่เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีค่าบริหารจัดการเบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่อีกเพราะฉะนั้นก็ต้องไปคุยกับองค์กรต่างๆนะคะเมื่อวานก็มีการพูดถึงองค์กร
ครับ
ของชาวโรฮิงญาด้วยนะคะว่าตั้งขึ้นมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเผื่อทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จะได้ประสานความร่วมมือกันแต่ถ้าเผื่อไม่ถูกต้องก็จะได้ทำให้ถูกต้อง
อืมนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมของการจัดตั้งเป็นศูนย์บัญชาการทางทะเลแก้ปัญหาชาวโรฮิงญานะฮะในส่วนของกองทัพเมื่อวานนี้ก็ได้ว่ามีการเปิดศูนย์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวกับอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการจัดตั้งศูนย์อำนวยการลาดตระเวนและก็ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมผู้โยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียชื่อค่อนข้างยาวนะฮะตัว
อืม
ย่อว่า
ย่อ สอยท
อืม
สอยท
อ่านะฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้ยินชื่อศูนย์นี้กันบ่อยมากขึ้น
อืม
โอเน็ตเอเน็ตนี่ในเวลาสอบคงเครียดน่าดูนะ
เออนะก็มีพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรนะฮะผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านก็จะเป็นผอสอยทนะฮะศูนย์นี้ก็จะดำเนินการตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับพลเอกวรพงษ์ก็บอกนะฮะว่าศูนย์นี้เริ่มทำงานกันแล้วนะครับโดยจะใช้เวลาปฏิบัติภารกิจเบื้องต้นเนี่ยสองสัปดาห์แล้วก็มีการพิจารณาขยายเวลาช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อเนื่องตามความเหมาะสมจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับโดยการทำงานของศูนย์นี้จะใช้โครงสร้างของคณะผู้บัญชาการทางทหารนะฮะก็คือบูรณาการร่วมกันเลยนะครับทั้งทหารบกทหารเรือทหารอากาศแล้วก็รองรับความร่วมมือจากมิตรประเทศที่จะเข้ามาช่วยเหลือชาวโรฮิงญานะฮะอย่างที่กุ๊กบอกรวมถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศต่างๆด้วยนะฮะ ทางด้านของกองทัพอากาศโดยทัพเรือภาคที่สามนะครับคุณผู้ชมฮะมีการจัดหมู่เรือช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมชาวโรฮิงญา ในพื้นที่ทะเลอันดามันนะครับบริเวณหมู่เกาะซิมิลันซึ่งก็อยู่ในน่านน้ำไทยนะฮะแล้วก็ไม่ออกไปในทะเลหลวงโดยมีการจัดเรือหลวงอ่างทองนะครับพร้อมกับเรือในพื้นที่ทัพเรือภาคที่สามเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีพวก ชุดยาต่างๆนะฮะยาเวชภัณฑ์น้ำอาหารนะครับไปสำรวจถ้าเกิดเจอชาวโรฮิงญาก็จะนำของนั้นไปมอบให้นะครับส่วนการจัดวางกำลังในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยนะฮะตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าพื้นที่ใดเนี่ยที่เหมาะสมก็คือมีเรือของผู้อพยพโรฮิงญาเข้ามาเยอะก็อาจจะไปตั้งอยู่บริเวณนั้นเพื่อที่จะเวลาเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยใกล้หน่อยนะครับแล้วก็จะนำไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่มาเลเซียและอินโดนีเซียซึ่ง
อืม
อืม
เขามีการก่อตั้งเกิดขึ้นมาแล้วศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ค่ะมาที่ประเทศอินเดียกันบ้างนะคะอย่างที่เราเคยรายงานข่าวกันไปแล้วว่า
ร้อนมากเลยนะ
มีอากาศร้อนมากค่ะล่าสุดนะคะ
อืม
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งทะลุไปถึงเจ็ดร้อยคนแล้วนะคะโดยที่อุณหภูมิยังคงสูงอยู่เหมือนเดิมค่ะก็คืออยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่สิบแปด องศาเซลเซียส
อือหือ
และเมืองหลวงอย่างกรุงนิวเดลีนะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสและก็บวกบวกขึ้นไปนะคะคือตอนนี้เนี่ยที่ทางการอินเดียเขาก็ออกมาประกาศเตือนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครไม่จำเป็นสำหรับการที่จะต้องออกไปอยู่กลางแจ้งนะคะก็อย่าออกไปอยู่กลางแจ้งเลยแล้วก็ให้ดื่มน้ำมากๆนะคะเพราะว่าอาจจะมีอันตรายจากเรื่องของโรค heat stroke ได้อันนี้ต้อง
อืม
อืม
ระมัดระวังกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยที่รัฐที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากสภาพอากาศร้อนจัดก็คือรัฐอาณัทรประเทศค่ะ ก็ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะคะ เสียชีวิตพุ่งทะลุไปแล้วกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คน และผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป เป็นชนชั้นแรงงานที่ต้องออกไปทำงานตอนกลางวันนะคะ
เออ
อันนี้เป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็ในเมืองโกลกาตาค่ะ เมืองหลวงของรัฐเบงกอลตะวันตกนะคะ มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบ ราย แต่ที่น่าตระหนกตกตกใจก็คือว่าเป็นคนขับแท็กซี่ซะสองราย เขาก็เลยมีกฎมาบอกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่ขับแท็กซี่นะ แล้วแท็กซี่ไม่ติดแอร์ห้ามนะ ขอห้ามช่วงเวลา ห้า ชั่วโมงเนี่ย กลางวันกลางวันเนี่ยอย่าออกเลย
อืม
ก็มันร้อนมากอะค่ะอืม
คือไปทำลายแทงมาค่ะว่าทำไมอินเดียถึงได้ร้อนแบบเกือบห้าสิบองศา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าลายมือแย่มากเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังแทนภาพก็แล้วกันก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีคลื่นความร้อนจากทางปากีสถานเนี่ยเข้ามาพอเข้ามาเสร็จเนี่ยเข้ามาทางด้านตอนเหนือก็ทำให้เกิดความร้อนนะคะโดย
ค่ะ <laughs>
อืม
เฉพาะทางด้านตอนเหนือแล้วก็ไล่ลงมาด้วยทำให้ในอินเดียเนี่ยร้อนมากนะคะสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดองศาโดยเฉลี่ยแบบนี้แล้วก็ตอนนี้รอฝนอยู่แต่ว่าฝนเนี่ยยังไม่มาต้องรออีกประมาณสองอาทิตย์แต่ว่าคลื่นความร้อนแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมเป็นประจำเพราะ
อืม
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 ฉะนั้นคนอินเดียเนี่ยก็จะเจอกับสภาพนี้อยู่ทุกปีแต่ว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเพราะว่าผู้สูงอายุมีภาวะขาดน้ำได้ง่ายกว่าคนอื่นๆวัย
ครับ
อืม
อื่นๆเพราะฉะนั้นในบ้านเราเองก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะฮะ
อืม
ใช
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพักกันก่อนครับช่วงหน้าเรื่องแปลกอันนี้แปลกจริงๆนะฮะมีการแข่งขันกินเร็วที่เชียงใหม่ปรากฏว่าผู้ชายเข้าไปแข่งแต่ว่าแพ้สาวเกาหลีที่ลงแข่งด้วย
่
อืม
ติดตามช่วงหน้าครับ